Dealing with the devil
禁断の力
ให้เข้าอันนี้ไอเทมฟรีอีกแล้วเหรอ
さえも味方につけてNo I can never go 守りたい
นี่ ไอโฟนี้ แล้วกดตรงอวตารแล้วกดออกนะครับ
In my inside 君のために強く
แล้ว ขอ
なる。
กดตรงนี้แล้วก็ลบให้มันเป็นฟรี แล้วก็รีคิวอัปเดต แล้วก็ชีส นี่มาเร็วชุดทหาร เก็บเข้าไป
เนี่ยทำไมมีใบเดียวเองไปเข้ากลุ่มได้ไง
โอเค
เนี่ยเองที่มันมีใบเดียวไปเข้ากลุ่ม
ไปดูอวตารกันครับ
อย่าลบหน้านี้นะอย่าลบนะเองส่งกลับพอครู
โอเค
ก็อ่านแล้วแหละลบไป
อย่าลบอย่าลบเดี๋ยวครูเดี๋ยวมองไม่เห็น
เห็นที่ไหนล่ะเขาส่งเป็นรายตัว
ประมาณเนี้ยโอ้โหเท่นะเนี่ยชุดทหาร ชุดเท่